สวัสดีครับ วันนี้changhai channel นะครับ เจอกันที่เมืองพังงาครับ ที่ศาลากลางจังหวัดพังงาครับ ช้าง 99 เชือกครับวันนี้ครับ มาแห่ ศาลหลักเมือง เมืองพังงาครับนะครับ รวมช้าง จังหวัดพังงาครับ มาทยอยกันมาแล้วครับ แล้วก็ กับปลามาริโอมาแล้วครับพังปามี่มาแล้วครับ ทีมงานช้างให้ มาช่วยสามเชือกครับนะครับ งานนั้นเป็นในพี่ในน้องครับผม ต้นครับช้างมากันเต็มแล้วครับ ปลูกเรียงรายตามต้นไม้ครับ ครับ ลูกพลายโตโน่มารอตั้งแต่ 11 โมงแล้วครับ
เราของเมืองไทยเป็นด็อกเตอร์นะ เรา เมืองวันช่วยกันมีแรงเท่าไร
พลายมาริโอวันนี้งดงานครับ ยกเลิก
ไม่มีอะไรเลยก็ช่วย
แปลงไม้วันหนึ่งครับ มาช่วยงาน
ตอนนี้
บุญ งานการกุศลของจังหวัดพังงาครับ
ครับ
มาแล้วครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้ใหญ่ครับต้องใช้10 ล้อเลยนะครับ
พลายมาริโอครับมาล้น10 ล้อมาเลยครับ
ตัวนี้
ไอ้หนุ่มวัย19ย่างที่20 ปีครับ
ใช้6 ล้อเอาใช้4 ล้อ
ตามมาด้วยพังปามี่ครับ ครับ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 
นี่ครับตอนนี้งานช้างครับเพื่อเจ้าเมือง
เสื้อมาแล้วเสื้อมาแล้วเสื้อ ก็การเตรียมพร้อมก็ ค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพครับก็เอา ดินทรายมาลง ให้รถ จอด เทียบแล้วก็ช้างได้ลงได้ง่ายครับ นะครับ
ช้างนะครับ
ก็
จาก
พลายแก้วชุมพลก็มาครับพลายแก้วชุมพลครับ เต็มสนามหมดแล้วครับเดี๋ยวแห่กันประมาณ3 โมงครึ่ง 4 โมงครับ ผ่านปิดถนนเมืองจังหวัดพังงาครับ แห่กันประมาณ3 กิโลกว่าครับครับพลายแก้วชุมพลครับ นี่ครับควานครับ
ทำไรวะเกียนกาโลเดียว
ได้
ตอนร่องตัว
ครับครับครับ
ตัวเดียวว่าเรามิ้วเลยยะ
ครับ ความงามของช้างปากใต้ครับ พลายแก้วชุมพลครับ ช้างมรดกบรรพบุรุษนะครับที่หลงเหลืออยู่ของน้าชายครับ นี่พลายอ่างเปาครับพลายอ่างเปาพลายอ่างเปาดูครับโอ้โหขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งเชือกครับ ของพี่ชายครับวันนี้กำลังตัก หญ้า ให้แต่ละเชือกอยู่นะครับ พลายไมโลครับต้องยกดำลงนิดนึงครับ โอ้สีสันสนุกครับวันนี้ครับถ้าอยู่ใกล้ๆก็ เรียนเชิญมาแห่ ด้วยกันนะครับแห่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดพังงาครับ พลายไมโอครับวันนี้ ควานตัวน้อยของเราก็กำลังขึ้นไปถอดเชือกครับ ยกดำรองนิดนึงครับ เพราะสูงใหญ่เกินครับ ก็หันหัวลงนะครับ เหลือไม่กี่วันแล้วครับ ของพลายไมโอไม้ก็เหลืออยู่ประมาณแปลงนี้ก็เหลือประมาณ20กว่าต้นแล้วครับเดี๋ยวก็หยุดพักก็เดี๋ยวไปผสมพันธุ์นะครับหยุดพักก็อยู่ในช่วงผสมพันธุ์ก็ให้ผสมพันธุ์กับ พังไข่มุกแล้วก็พังอันนาครับ ช่วงพักผ่อนครับรีแลกซ์ครับ มาครับ เสื้อไม้แล้วเสื้อเอาไม้แล้วตัวนี้ดำ ตัวนี้ดำไม้แล้วเสื้อตัวนี้ดำ
ฟอร์จูเนอร์มาเลยนี่ครับ บรรยากาศจะช่วยกัน
มาแล้วครับ ว่ามาเอ็มไปจูงูมาดิ มาเข้าไปแล้วข้างข้างเข้าไป มาลงมา เอาลงมาตั้งแต่ลูกให้งานกับเราเว้ยเบา ไปอยู่ที่น้องลงไปอยู่ที่ผีลงไประวัง นู่นลักกลางลงไป พังปามี่ครับกำลังถอย ไอ้สาวน้อย เม็ดขนุน ของทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับ มันนี่ช่วงกว่าแก้วเลยเหรอ โตมันช่วงได้นะน้องนะลูก มึงเจอกันครั้งแรกครับทำความรู้จักกันน้องนะลูกน้องนะน้องนะได้นะ เอาตีนเอาเชียร์ลงแกคอ ได้รู้ มึงนี่ไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยช้างเล็กครับ มันนี่ช่วงกว่าแก้วอะโต ฮะ ต้องยื่นกลางยื่นกลางวางไว้ใหญ่นั่นกันเอง เดี๋ยวเพิ่งพบกันไม่ได้มันจะรู้ว่าพี่น้องกัน ไอ้ตัวเล็กนี่อ้วนเปื้อนเลยเดี๋ยวกล้ำเนื้อเดี๋ยวเปื้อนหมู เราไม่ทันเลยลักจิตกัน ถอยล่าง โอ้ กับแก้วมันนี่ช่วงว่าเตรียมกัน บอกก็บอกไม่ได้แล้วดิ ฮะ พระเอกสุดหล่อ พลายอั่งเปาครับ ดูครับ ลีลาการตักหญ้าครับ ลงแล้วครับ อีก 10 ล้อนะครับ สามเชือกครับ เนี่ยครับ ชีวิตของช้างใต้ครับ วิถีชีวิตของพวกเราครับ อยู่กันด้วยความอบอุ่นครับ วันนี้เป็นวันรวมช้างของจังหวัดพังงาอีกหนึ่งวันครับ ที่ยิ่งใหญ่อลังการครับของชาวช้าง มันช่วงหัวแก้วไม้ป่ะ เตรียมกัน ช่วงหัวตะกี้ไม้ลัง แหล่ได้ แหล่ได้ อย่าแล่ อย่าแล่ ก่อเอกเป้ไม่ต้องแล่ <laughs> กำลังดูกันครับว่าใครจะสูงกว่ากันครับ มายืนเทียบกัน มันยังไม่ได้เจอกันเลยครับ ดูครับ <laughs> ป๋ามาเองครับ ป๋ามาเอง นี่กาแฟ นี่กาแฟยักษ์ กาแฟยักษ์
มันสูงไว้เดียว
นี่ดิ
โอ้ นี่ใส่เดียว เห็นจัดๆ
ได้อย่ารู้ ยื่นบังบังไว้ อย่าเตียวนั่นเอง เล็กนะ ก็ไม่รกนะ เลยมันเล็กกันนะ เอารู้ ครับ รู้ บ้า บ้าพอ โอเคครับ บรรยากาศโดยรวมของงานวันนี้ครับ เดี๋ยวรอชมอีกครั้งนะครับ เวลาแห่จริงครับ แต่งองค์ทรงเครื่องยังไงครับ ช้างปักษ์ใต้ครับ วิถีชีวิตช้างใต้ครับ Changhai Channel ครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.